สวัสดีค่ะ คุณผู้ชมพบกับช่อง Kristina Go on นะคะ สำหรับคลิปนี้นะคะ พามาดูดอกไม้สวยๆ สีแดงสดใสนะคะ ริมถนนเนาะ เขาเรียกว่าต้นหางนกยูงเนาะ ต้นใหญ่สีสันสวยงามมากเลยนะคะ ต้นใหญ่เป็นสง่าเนาะ แผ่กิ่งก้านสาขาออกเป็นร่มเงาเนาะ สวยไหมคะ นี่ค่ะ ต้นนี้สีแดงสดเลยค่ะ บางต้นก็ออกสีส้ม สีแดงส้มเนาะ ต้นนี้ออกสีแดงสดเลยนะคะ เห็นสวยก็เลยอยากถ่ายมาให้เพื่อนๆได้ดูนะคะ สีสันสวยงาม ต้นใหญ่สวยด้วย ปลูกริมถนน ทางหลวงเนาะ ริมทาง ดอกไม้ริมทาง บ้านข่อยเอิ้นต้นดอกหางนกยูงนะคะ เนี่ยต้นนี้ออกสีส้ม แดงออกอมส้มเนาะ ออกส้มๆเลยนะคะ ดอกสวยค่ะ โอ้ย งามดีพี่น้อง งามงามงาม ดอกงามค่ะ งามแน่ โอ้ย งามค่ะ งามแน่ เก็บได้ป่ะเนาะเนี่ย อืม งามค่ะ ต้นนั้นก็สีแดงสดนะคะ ต้นนั้นก็สีแดงสดค่ะ สวย ต้นนั้นอยู่สูง สวยค่ะ นะคะ สีแดงสดใสเนาะ ดูดอกไม้ ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมนะคะ ขอให้ทุกท่านมีสุขภาพร่างกายที่แข็งแรงนะคะ ปลอดภัยจากโรคภัยโรคโควิดนะคะ ช่วงวิกฤตนี้ก็อย่าเครียดกันนะคะ ทานอาหารทานผักผลไม้กันเยอะๆนะคะ กินร้อนช้อนกลาง ล้างมือนะคะ กินร้อนช้อนตัวเองนะคะ ไปไหนมาไหนก็สวมใส่หน้ากากอนามัยกันด้วยนะคะ หยุดเชื้อเพื่อชาตินะคะ ทานอาหารที่มีประโยชน์นะคะ ทานผักผลไม้กันเยอะนะคะ ขอบคุณทุกท่านสำหรับการติดตามรับชมนะคะ ขอให้ทุกท่านมีความสุขนะคะ สุขภาพร่างกายที่แข็งแรงนะคะ ขอให้ทุกท่านอยู่ดีไม่แห้งนะคะ มีความสุขความเจริญนะคะเนาะ ถูกหวยรวยเบอร์กันนะคะเด้อ ขอบคุณค่ะ มียูเราถึงมีคุณนะคะ คลิปหน้าเจอกันใหม่นะคะ บ๊ายบายค่ะ